He's behind you.
Catwoman เป็นวายร้ายในคราบแมวเหมียวสุดเซ็กซี่ ชุดหนังสีดำรัดรูป จากค่าย ดี ซี Comics ปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่หนึ่ง สปริง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เดิมทีเธอคือ selina kyle หญิงธรรมดาที่ถูกสามีชอบใช้ความรุนแรง จึงตัดสินใจทิ้งสามีจอมโฉดของเธอ แต่สามีของเธอนั้นกลับนำเอาเครื่องเพชรและสิ่งมีค่าต่างๆของเธอไปเก็บซ่อนไว้ในห้องส่วนตัว จึงทำให้เธอต้องแอบไปฉกของกลับคืนมา ประสบการณ์การฉกชิงย่องเบาครั้งแรก ทำให้เธอได้ปลื้มเป็นอันมาก selina kyle จึงปฏิวัติตัวเองเป็นแคทวูแมน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แบทแมนได้ถูกสร้างและออกฉายทางทีวีครั้งแรก แบทแมนจะเป็นชุดผ้าสีเทารูปแบบคอมิกดั้งเดิมเลย มีโรบินเป็นคู่หู โดยชุดจะออกไปทางแนวปาร์ตี้แฟนซีดูอ้วนๆตลกซะมากกว่า ส่วนนางแมวของเรานั้น ชุดจะดูใกล้เคียงใน The Dark Knight Rises มากที่สุดเลยครับ เพียงแต่เวอร์ชันนี้จะไม่มีแว่น และตั้งใจให้เห็นเป็นหูแมวอย่างชัดเจน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ใน Batman Return ฉบับภาพยนตร์ของผู้กำกับสุดเพี้ยนและมืดมน ทิมเบอร์ตัน selina kyle รับบทโดยมิเชลไฟเฟอร์ ถูกฆ่าปิดปากเพราะดันไปรู้ความลับเรื่องโรงไฟฟ้า โดยเธอถูกผลักตกลงมาจากตึก และได้รับพลังจากแมวที่เลี้ยงไว้ทำให้เธอฟื้นคืนมาในคราบของนางแมวป่าสุดเซ็กซี่แคทวูแมน ปี สองพันสี่ เป็นภาคแยกเฉพาะแคทวูแมนเต็มๆ โดยได้ฮัลลี่เบอร์รี่มารับบทบาทในภาคนี้ จะเป็น character ของเพเชียนฟิลิป สาวดีไซเนอร์ผิวสี ซึ่งวันหนึ่งเธอไปเห็นสิ่งที่ไม่สมควรเห็นเข้าและโดนฆ่าตาย และเธอได้รับการช่วยเหลือจากแมวอียิปต์โบราณ จนทำให้เธอมีความสามารถเหนือกว่าคนทั่วไป และฟื้นขึ้นมากลับมาเป็นแคทวูแมน ซึ่งภาคนี้เป็นความหายนะย่ำแย่ที่สุดของ character แคทวูแมนเลยทีเดียว ไม่มีอะไรน่าจดจำและสมควรถูกลืม และในปี สองพันสิบสอง นี้ นางแมวป่าได้กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งในภาคปิดไตรภาคอย่าง The Dark Knight Rises ของกัตแฮม แต่แบทแมนกลับตกอยู่ในสถานะของผู้ต้องหาหมายเลขหนึ่งที่ตำรวจหมายหัวไว้ ดูไม่รู้ว่ามาร้ายหรือมาดี มีแผนการล่อลวงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแบทแมนเองก็โดนหักหลังอยู่หลายครั้งหลายคราเล่นเอาอ่วมเลยทีเดียว ซึ่ง Catwoman ได้ถูกถ่ายทอด character ออกมาได้อย่างดีมากๆ โดยการสวมบทบาทของ Anne Hathaway นักแสดงเลือดใหม่จากเมืองบรูคลิน ที่ได้แจ้งเกิดในหนัง comedy เรื่อง The Princess Diary บันทึกรักเจ้าหญิงมือใหม่ สาววัยรุ่นที่เงอะงะในโรงเรียน high school หญิงล้วน ผู้ซึ่งได้ทราบว่าเธอเป็นเจ้าหญิงของประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่ง การประสบความสำเร็จของแอนสามารถพิสูจน์ความเป็นนักแสดงตลกที่ไม่น้อยไปกว่าจูเลียแอนดรูว์เลย ผลงานเรื่องล่าสุดอย่าง Les Miserables ภาพยนตร์เพลงที่ดัดแปลงมาจากละครเวทีอันโด่งดัง ที่ผ่านสายตาผู้ชมมามากกว่า หกสิบ ล้านคนทั่วโลก Anne Hathaway เองนอกจากสำแดงฝีมือทางด้านการแสดงแล้ว ยังต้องฝึกลูกคอเพื่อร้องเพลง I Dreamed a Dream เพลงประจำตัวของฟลอเรนตินและเป็นเพลงเด่นของเรื่องนี้อีกด้วย จนส่งผลทำให้เธอได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ ห้าสิบแปด สาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสาม และทั้งหมดนี้เองคือความเป็นมาของ Catwoman สำหรับการดีไซน์นี้จะออกไปทางโทนขาวดำ แบ่งสัดส่วนครึ่งหนึ่งใช้ภาพโปสเตอร์หนังมาจัดวางบนหน้ากล่อง วางทับด้วยตัวหนังสือสีขาว ส่วนอีกครึ่งเป็นพื้นสีดำ ด้านข้างก็จะเรียบๆมีแค่โลโก้กับตัวหนังสือ จะมีแถบคาดสีทองนั้นจะเป็นช่องว่างระหว่างฝากล่องและตัวกล่อง ลองสังเกตกันให้ดีๆ รูปแบบ pattern ของกล่องนี้ทำให้นึกถึงกล่องใส่รองเท้าแบรนด์เนมของคุณผู้หญิงเลย เข้าใจว่าคงเป็นความตั้งใจของทีมออกแบบ ที่ทำให้เหมือนกล่องรองเท้าแบบนี้ เปิดออกมาก็จะเจอกระดาษแข็งอีกชั้นหนึ่ง พิมพ์ลวดลาย The Storm is Coming ประโยคเด็ดของ Catwoman นั่นเอง โดยรวมแล้วดีไซน์ออกมาทิศทางเดียวกับตัวภาพยนตร์ คือใช้สีดำเป็นหลักเรียบๆแต่ดูดี ด้านหลังจะเป็นรายละเอียดต่างๆของทีมงานที่ร่วมทำ figure ตัวนี้ ใบหน้าของ selina kyle นั้น อย่างที่นักสะสมรู้ๆกันคือ ทาง Hot Toys จะปั้นหน้าผู้หญิงทุกตัวออกมาได้ไม่เหมือนเท่าที่ควร ออกไปทางบาร์บี้ซะเยอะ ฝีมือการปั้นของทีมงานชาวเกาหลี เค เอ Kim ที่ฝากผลงานไว้มากมายเช่น กัปตันอเมริกา หมวดกอร์ดอน แบล็กวิโดว์ แองเจลิกา ซึ่งตัวนี้ใช้วัสดุคล้ายผมจริง มีความนุ่มไม่หยาบกระด้าง แต่จะกระเซิงง่ายครับ ชุดหนังสีดำ การตัดเย็บดี แนบเนื้อมากๆ มี texture ลวดลายบนชุดเหมือนในหนัง บริเวณซิปจะเป็นซิปที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ มีขนาดเล็ก สามารถรูดถอดชุดออกมาได้ แต่อย่าจับตรงที่จับนะครับ เพราะว่าจะทำให้หัก ใช้การดันที่ฐานซิปแทน ช่วงแขน ส่วนที่เป็นถุงมือนั้นจะเป็นปลอกหนังเทียมมาสวมทับแขนอีกชั้นหนึ่ง บังข้อต่อแขนพอดี เข็มขัด เป็นชิ้นส่วนพลาสติกเอามาสวมแบบหลวมๆ ไม่มีจุดยึดติดใดๆกับลำตัว รองเท้าบูทเป็นแบบสวมขึ้นถึงต้นขา เป็นหนังเทียมเหมือนปลอกแขน รองเท้าส้นสูง ตรงส้นจะเป็นใบมีด แต่จะไม่มีความคมดูทู่ๆซะมากกว่า ฐานสำหรับตั้ง figure นี้ จะแตกต่างจากตัวอื่นๆคือ มีการดีไซน์เป็นรอยวงน้ำเหมือนฝนกำลังตกอยู่ และมีโลโก้แบทแมนที่แตกหัก มีป้ายชื่อ Catwoman ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี มือที่ให้มาเปลี่ยนทั้งหมดมี สาม คู่และอีกหนึ่งข้างครับ คือมือแบ มือจับแฮนด์ไว้สำหรับเปลี่ยน ให้นางแมวจัดท่าขึ้นไปขี่แบทพอดได้เหมือนในหนัง ลงตัวทั้งการวางเท้า วางเข่า ส่วนผมเองนั้นยังไม่มีใครสนใจจะปล่อยก็บอกได้นะครับ ชิ้นต่อไปคือมือกำหมัด และสุดท้ายคือมือเหนี่ยวไก จุดเด่นที่สุดของ Catwoman คือหน้ากากหูแมวที่เป็นแว่นในตัวชิ้นนี้นี่เอง เราลองมาสวมกันดูครับ ขั้นแรกต้องรวบผมให้แน่น แล้วจึงดันสายคาดเข้าไปตรงๆ ด้านหลังจะมีตัวยึดสายคาดครับ ให้กดลงไปแน่นๆเพื่อลงล็อก จากนั้นจึงมาจัดระเบียบทรงผมให้เข้าที่ ค่อยๆดึงส่วนที่ไม่เรียบร้อยลงมา สำหรับการเปลี่ยนรูปร่างจากแว่นเป็นหูแมว คือการยกขาแว่นขึ้นมา เก้าสิบ องศา ก็จะสบตาหวานๆของเซรีน่านะครับ จากนั้นให้หมุนตัวแว่นไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะกลายเป็นหูแมวทันที ซึ่งเป็นดีไซน์ที่สุดยอดมากของนางแมวเวอร์ชันนี้ ที่ดูไม่ตลกแถมเท่มีสไตล์อีกด้วย คิดได้ยังไงเนี่ย อาวุธแถมมาให้เยอะสุดๆ ประชดนะเนี่ย นั่นก็คือปืนสั้นกระบอกเดียว ที่สามารถขึ้นลำได้ และถอดแม็กออกมาจะเห็นลูกกระสุนอยู่ปลายแม็กครับ การขยับท่าทางต่างๆ ช่วงแขนทำได้ดีทั้งกางแขน การงอข้อศอก ชุดไม่เป็นปัญหาเลยในการขยับจัดท่าทางได้ดีทีเดียว เอวก็สามารถปิดบิดไปมาได้อิสระ ช่วงขานั้นจะขยับไม่ได้มาก เพราะชุดหนังนี้จะรั้งไว้ ทำให้มันดีดตัวกลับลงมาแบบนี้ แต่การงอเข่านั้นไม่มีปัญหางอได้สุดๆเลย ข้อเท้าก็บิดซ้ายขวาขึ้นลงได้ปกติ สรุปแล้วเป็นฟิกเกอร์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างพอใจ แต่ไม่มาก ของแถมน้อย แต่ถือว่าควรมีไว้ในคอลเลกชันครับ สำหรับการ Review selina kyle นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สตูดิโอ เอ พลัส นะครับ